คอลัมน์พูดจาภาษาโลก ซีเกมแบบไทยๆ คงไม่มีข่าวอะไรที่คนสนใจเท่ากับเรื่องผู้มีชื่อเสียง ผู้มีอำนาจ หลายท่านมีรูปถ่ายกับเบนสมิธ ซึ่งท่านโลกสวย เมื่อบุคคลเหล่านี้บอกว่าไม่รู้จักเขา เพียงถ่ายรูปเฉยๆ มันก็เป็นเหตุผลที่ฟังได้ ส่วนใครจะเชื่อไม่เชื่อว่ากันไป แต่อีกเรื่องที่คนให้ความฮือฮา กังวล โมโห เซ็ง และรู้สึกเหนื่อยใจ คือความไม่พร้อมของหน่วยงานและองค์กรที่เกี่ยวข้องจากการแข่งขัน SEA Games ที่เราเป็นเจ้าภาพ พร้อมเปิดงานในอีกเพียงสองวันข้างหน้า ผมก็คนหนึ่งที่มีอารมณ์ไปในทางลบและถอนหายใจ เมื่อได้รับฟังข่าวคราวทั้งหลาย แต่ด่าไปก็เท่านั้น ต่อว่าไปก็เท่านั้น บ่นไปก็เท่านั้นครับ เอาเข้าจริง เวลานี้ไม่ใช่เวลาจะซ้ำเติมใคร หาเรื่องใครและประณามใคร เพราะพูดไปไม่ได้ทำให้ปัญหาทั้งหลายดีขึ้น เวลานี้เป็นเวลาที่องค์กรและหน่วยที่รับผิดชอบต้องพับแขนเสื้อก้มหน้าทำงานอย่างเดียว เพราะการเป็นเจ้าภาพเป็นหน้าเป็นตาของคนไทยทุกคน ถ้าอยากให้ผมช่วยอะไร ผมก็ยินดีอย่างยิ่ง ให้ทาสีตรงไหน ตอกตะปูตรงไหน ตัดพุ่มไม้เป็นลักษณะโลโก้ ผมก็ยอมทำ เพราะงานนี้เป็นงานของเราคนไทยทุกคน สำหรับบรรดาปากดีในโลกโซเชียลด่าคนตอนนี้ก็เท่านั้น เราช่วยกันดีกว่า ช่วยกันจัดงาน SEA Games ให้ดีที่สุด ถึงแม้พวกเราจะรู้สึกเซ็งกับเรื่องราวไร้สาระไร้ประสิทธิภาพของผู้จัดก็ตาม เพื่อความสบายใจ เพื่อระบายสิ่งที่อยู่ในใจหรือปลอบใจ แล้วแต่มุมมอง วันนี้ผมจะหยิบยกตัวอย่าง หนึ่งถึงสอง ประเทศที่ล้มเหลว จากการจัดงานการแข่งขันระดับจักรวาล ระดับโลกคือโอลิมปิกครับ เพื่อให้เห็นว่าของเราไม่แย่ขนาดนั้น อาจแย่และห่วยกว่าก็ได้ ขอใส่หน้าและถอนหายใจสักนิดก่อน ตอนแรกผมพยายาม search หา Hosting country who fall in hosting sporting event ส่วนใหญ่จะมีรายงานเกี่ยวกับข้อดีข้อเสียการเป็นเจ้าภาพจัดงานกีฬาระดับชาติ ว่างบที่ใช้ไปไม่คุ้มกับงานที่เสียไป แต่คนที่สนับสนุนบอกว่าถ้าจัดได้ดีเป็นภาพบวกให้กับเจ้าภาพ ก็ว่ากันไปครับ แต่มีอยู่เจ้าหนึ่ง ลอรี่ แอลดอฟ เขียนบทความ ten Olympic Games that nearly bankrupted their host country ที่น่าสนใจอย่างยิ่ง ซึ่งผมไม่อยากจะเข้าไปเรื่องของบอลโลก เพราะผมมีความรู้สึกว่าในนั้นมีแต่สีเทา ไม่เทาก็ดำล้วนๆ และการคัดเลือกประเทศไหนให้เป็นเจ้าภาพ ไม่น่ามีหลักเกณฑ์หลักการอะไรเท่าไหร่นัก ซึ่งผมอาจจะผิดก็ได้ แต่ผมว่าพวกเราคงคิดเหมือนเหมือนกัน ในบทความนี้เขียนว่า มหาวิทยาลัยออกซ์ฟอร์ดได้ทำงานวิจัยศึกษาการเป็นเจ้าภาพโอลิมปิก ระหว่างปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง ถึงปี สองพันสิบสอง ว่าผู้เป็นเจ้าภาพทุกรายได้ใช้เงินเกินงบการคาดการณ์ถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจะรวมกับ Winter กับ Summer โอลิมปิกครับ ครั้งแรกที่เห็นประโยคนี้ผมคิดว่าคงมีแต่ประเทศประเภทโซเวียต หรือที่มาจากซีกตะวันออกของยุโรป รวมถึงประเทศยังไม่ค่อยพัฒนาเท่าไหร่ แต่พอดู list รายชื่อไม่ใช่อย่างนั้นเลย เป็นประเทศระดับต้นๆของโลกเป็นหลัก ในการเสนอตัวเป็นเจ้าภาพโอลิมปิก มันเป็นกระบวนการที่ต้องแสดงศักยภาพของตนให้ดีที่สุด จะต้องให้คณะกรรมการ ไอ โอ ซี International Olympic Committee เห็นว่าเป็นประเทศที่มีความปลอดภัยสูง มีระบบคมนาคมที่ทันสมัยและสะดวก และมีความพร้อมในการรองรับคนจำนวนหลายหมื่นคน ในระยะเวลาสั้นๆ ไม่ใช่ทุกเมือง ไม่ใช่ประเทศ จะมีความพร้อมขนาดนั้น ยกตัวอย่างครับ ชิคาโก เสนอตัวเป็นเจ้าภาพซัมเมอร์โอลิมปิก สองพันสิบหก ทุ่มเทงบประมาณกว่า หนึ่งร้อย ล้านเหรียญ เพื่อโปรโมทและจัดกิจกรรม แสดงศักยภาพตนเองต่อ ไอ โอ ซี แต่ในที่สุดแพ้ริโอเดจาเนโร ผมไม่อยากคิดเลยว่าถ้าแบงคอกใช้งบประมาณ หนึ่งร้อย กว่าล้านเหรียญ เสนอตัวเป็นเจ้าภาพโอลิมปิกกับเขาบ้าง และไม่ถูกคัดเลือกผู้นำประเทศผู้ที่เกี่ยวข้อง รวมถึงรัฐบาลจะโดนต่อว่าหนักแค่ไหน สื่อจะเล่นงานเยอะและนานแค่ไหน ถ้าไม่ชิงจะถูกกล่าวหาว่าไม่มีน้ำยา แต่ถ้าชิงและไม่ได้ด้วยงบประมาณมหาศาลขนาดนั้น จะถูกด่าว่าไม่มีประสิทธิภาพ เปลืองงบประมาณ บลาบลาบลา ผมเห็นเวลานักการเมืองหรือหน่วยงานรัฐที่ไม่ค่อยนึกถึงผลประโยชน์ส่วนรวมนั้น เวลาใช้งบหลวงเห็นแจกฟรีอย่างเสรี เพราะไม่ใช่เงินของเขา ซึ่งถ้านึกถึงการจัดงานที่ล้มเหลวที่สร้างหนี้มหาศาล เรามักนึกถึงผู้บริหารที่ขาดวินัย หรือผู้บริหารที่เอาเงินเข้ากระเป๋าตัวเองกับพวกพ้องใช่ไหมครับ แต่กรณีของนางาโนะ วินเทอร์โอลิมปิก หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ไม่ได้เป็นเช่นนั้น หรือถึงแม้เป็นอาจเป็นไม่มากอย่างที่คิด เพราะเมืองนางาโนะกับผู้จัดมีความตั้งใจ และมีแผนฟื้นฟูภูมิภาคผ่านวินเทอร์โอลิมปิก ครั้งนั้นเพียงแต่ไม่ได้รับผลอย่างที่คาดการไว้ นางาโนะมีประชากรประมาณ สี่แสน คน ห่างจากโตเกียวประมาณ สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ถ้าขับรถไปใช้เวลาประมาณ สาม ชั่วโมงครึ่ง ถ้ารถไฟธรรมดานั่งประมาณ สอง ชั่วโมงครึ่ง ถ้าเป็นรถบัสใช้เวลาประมาณ สี่ ชั่วโมงกว่าๆ ตีซะว่ากรุงเทพถึงโคราชครับ ทางผู้จัดมีความเห็นว่าถ้ามีรถไฟความเร็วสูง จะตัดระยะเวลาให้เหลือเพียง เก้าสิบ นาที ระหว่างสองเมือง เลยน่าจะเป็นจุดขาย ทำให้คนมาดูการแข่งขันที่นางาโนะเป็นจำนวนมหาศาล นั่นคือจุดขายของเขา ในที่สุดเขาใช้งบประมาณเกือบ สิบเอ็ด หมื่นล้านเหรียญในการเตรียมเป็นเจ้าภาพ พอสร้างรถไฟความเร็วสูง ระหว่างนางาโนะกับโตเกียวครับ ซึ่งเป็นแผนที่ดี มีเหตุผล มีหลักการ หลังได้รับอนุญาตจาก ไอ โอ ซี เป็นเจ้าภาพขึ้นมา ทางคณะกรรมการโอลิมปิกของนางาโนะได้เดินหน้าจองโรงแรมเกือบ สองหมื่น ห้อง เพื่อเตรียมรองรับคนที่จะมาโอลิมปิกในครั้งนั้น ไม่มีอะไรล่าช้า ไม่มีประเภท สอง วันก่อนเปิดงาน ไฟในสนามขาดหลายดวง ทีมสองฝ่ายต้องร้องเพลงชาติตนเอง คนจองตั๋วดูกีฬา ดูไม่ได้เพราะไม่มีที่นั่ง มีแต่บันได ไม่มีอะไรที่ทุเรศออกแนวนั้นครับ แต่แผนที่วางไว้อย่างดี ที่คาดการอย่างดีกับผิดพลาดเพราะอำนวยความสะดวกเกินคาด รถไฟความเร็วสูงที่สร้างไว้อำนวยความสะดวกจริงครับทำให้ย่นระยะเวลาและระยะทางระหว่างสองเมืองจริงเลยทำให้คนไม่มีความจำเป็นต้องนอนในนางาโนะเลยเพราะสามารถนอนในโตเกียวและนั่งรถไฟความเร็วสูงไปนางาโนะไปกลับทุกวันได้เลยทำให้ผู้จัดต้องยกเลิกห้องที่จองไว้เกือบ สองหมื่น กว่าห้องในนางาโนะ ทำให้เมืองรอบๆที่เป็นแหล่งเล่นสกีที่แน่นทุกปีอยู่แล้วต้องสูญเสียรายได้เพราะคนไม่เที่ยวเนื่องจากต่างคนต่างกลัวคนมหาศาลที่จะไปนางาโนะโอลิมปิกในครั้งนั้นคนหลีกเลี่ยงที่จะไปเล่นสกีตามฤดูกาลเลยทำให้เงินมหาศาลที่คาดการจะเข้าไม่เข้าเป้าเลยอย่าว่าแต่ไม่เข้าเป้าไม่อยู่จักรวาลเดียวกันด้วยซ้ำ นอกจากนั้นในช่วงกำลังจีบคณะกรรมการ ไอ โอ ซี ฝ่ายคณะกรรมการจากนางาโนะได้ดูแลคณะ ไอ โอ ซี อย่างเต็มที่เวลาเขาจะมาเยือนญี่ปุ่นซื้อตั๋ว first class ให้ทุกคนทุกรายทุกครั้งจองโรงแรมหรูๆห้องสวีทใหญ่ๆและดูแล entertainment เต็มที่เลยไม่รู้ว่างบที่ใช้ไปจริงๆจังๆมันอยู่ที่เท่าไหร่เพราะหนึ่งในคณะกรรมการนางาโนะได้มีคำสั่งทำลายหลักฐานทำลายใบเสร็จทุกชนิดตอนจีบคณะ ไอ โอ ซี ซึ่งเขาแถลงว่าเขาใช้งบประมาณประมาณ สิบแปด ล้านเหรียญเท่านั้นแต่สื่อคาดกันว่าน่าจะใช้ประมาณ เจ็ดสิบ ล้านเหรียญมากกว่า ที่อื่นก็มีปัญหาหนักกว่านั้นอย่างเช่นเอเธนซัมเมอร์โอลิมปิก สองพันสี่ ที่ประกาศทางการว่างบประมาณการเตรียมและการจัดโอลิมปิกอยู่ที่ประมาณเกือบ ห้าพัน ล้านเหรียญแต่สื่อคาดการณ์ว่าน่าจะอยู่ที่เกือบ สองหมื่น ล้านเหรียญมากกว่าเพราะทางเอเธนต้องสร้างสนามสำหรับกีฬาโดยเฉพาะไม่ว่าจะวอลเลย์บอลชายหาดเป็นต้นพอการแข่งขันหมดไปสนามเหล่านั้นถูกทอดทิ้งและไม่มีใครใช้ต่อซึ่งในบทความนี้เขียนอีกว่ามีร้านอาหารพิเศษร้านหนึ่งสร้างขึ้นมาเพื่อรับรองและดูแลแขกและนักกีฬาโอลิมปิกในโดยเฉพาะซึ่งสร้างครัวใหม่อุปกรณ์ใหม่ออกแบบตกแต่งเต็มที่แต่ในที่สุดเปิดใช้เพียงหนึ่งชั่วโมงเท่านั้นและไม่ได้เปิดรับรองแขกหรือนักกีฬาที่มาแข่งเขาเปิดเพื่อรับรองนายกรัฐมนตรีกรีซเท่านั้นซึ่งการแข่งขันเอเธนซัมเมอร์โอลิมปิก สองพันสี่ ยังมีผลกระทบกับประเทศจนถึงบัดนี้มีหลายคนวิเคราะห์ว่าน่าจะเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เศรษฐกิจล้มเหลวในปี สองพันเก้า ผมแนะนำให้แฟนคอลัมน์ลองหาบทความนี้เพราะเป็นการให้ความรู้ที่น่าสนใจในเรื่องที่เราไม่เคยรู้แต่อาจเคยสงสัยซึ่งผมไม่ได้บอกว่าการเป็นเจ้าภาพกีฬายิ่งใหญ่ไม่ได้เป็นสิ่งที่ไม่ดีถ้าเรามีประสิทธิภาพจริงถ้าเรามีความพร้อมจริงมันดึงภาพพจน์ของเราให้สู่ระดับอินเตอร์ครับในยุคนี้และในอนาคตเราจำเป็นต้องทำเพราะจะให้อยู่ระดับตำบลระดับอำเภอต่อไปไม่ได้แล้วถ้าอยากจะก้าวหน้าถ้าอยากมีที่นั่งในเวทีโลกเราจะต้องมีอะไรเสนอโลกมากกว่าแหล่งท่องเที่ยวมวยไทยและอาหารไทย ถ้าเราอยู่ระดับโลกจริงๆถ้าเราอยากอยู่ในระดับโลกจริงๆเราต้องมีคุณภาพและกฎเกณฑ์ระดับโลกระดับอินเตอร์ครับไม่ใช่มีปัญหาซ้ำซากเหมือนการจัดการ SEA Games ในครั้งนี้ที่ผมเชื่อว่าในรอบต่อไปถ้าเราไม่มีอะไรปรับปรุงเปลี่ยนแปลงมันจะเกิดซ้ำรอยอีกครั้งซึ่งน่าเสียดายและน่าโมโหจริงๆเพราะศักยภาพนักกีฬาของเราไปได้ไกลและมาได้ไกลมากเสียดายผู้มีอำนาจองค์กรและหน่วยงานที่ควรสนับสนุนพวกเขาขาดประสิทธิภาพครับ